ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง รถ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 
หมุนหมุน
ถอยหลังถอยหลัง
อ้าวพังพัง
พังอะไร
เพี้ย
เพี้ย
จะหนีไปไหน
หนีไปไหน
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ใส่ดีๆครับ เอาใส่ดีๆ ใส่ดีหมุนดีๆ หมุนดี
ๆ หมุน พ่อ
ครับ
พ่อขาหัก
ครับ
ไม่ได้
คุณพ่อขาหักเดินไม่ได้เหรอ นั่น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 ใครจะทำพังนะ ไม่แลบลิ้นหรอก หมุนดีๆ พังพังพัง ตีเพี้ย นั่น จะหนีไปไหน <laughs> มาขึ้นมาประกอบแล้ว ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ เดี๋ยวตก ขึ้นได้ไหม เออ ไหนประกอบทำยังไง เก่งมาก